365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 201 การบวชพระสงฆ์ผู้ร่วมงานของพระสังฆราช หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1562 พระคริสตเจ้าซึ่งพระบิดาประทานความศักดิ์สิทธิ์และทรงส่งมาในโลกนี้ ทรงแต่งตั้งผู้มีส่วนร่วมการเจิมถวายและพันธกิจของพระองค์ผ่านทางบรรดาอัครสาวกและผู้สืบตำแหน่งต่อจากเขาคือบรรดาพระสังฆราช ซึ่งก็ได้มอบหมายบทบาทศาสนบริการขั้นต่างๆของพระองค์อย่างถูกต้องสืบต่อมาแก่สมาชิกหลายคนในพระศาสนจักร หน้าที่ศาสนบริการของเขาเหล่านี้ได้ถูกมอบไว้แก่บรรดาพระสงฆ์ เพื่อผู้ที่ได้รับแต่งตั้งในฐานันดรพระสงฆ์จะได้ปฏิบัติพันธกิจที่บรรดาอัครสาวกได้รับมอบหมายจากพระคริสตเจ้า จะได้เป็นผู้ร่วมงานของฐานันดรพระสังฆราช หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1563 หน้าที่ของบรรดาพระสงฆ์ในฐานะที่มีความสัมพันธ์กับฐานันดรพระสังฆราช มีส่วนร่วมในอำนาจที่พระคริสตเจ้าเองทรงเสริมสร้าง บันดาลความศักดิ์สิทธิ์และปกครองดูแลพระวรกายของพระองค์ ดังนั้นผู้ที่จะเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ของพระสงฆ์จึงต้องรับศีลศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นของกระบวนการรับคริสตชนใหม่แล้ว แต่เขารับตำแหน่งนี้โดยศีลศักดิ์สิทธิ์เฉพาะซึ่งพระสงฆ์ อาศัยการเจิมของพระจิตเจ้าได้รับตราประทับพิเศษ และดังนี้จึงมีลักษณะเหมือนกับพระคริสตเจ้าพระสัมมณะ จนว่าเขาสามารถปฏิบัติงานในพระบุคคลของพระคริสตเจ้าพระประมุข หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1564 พระสงฆ์แม้ว่าไม่มีความสมบูรณ์ของสมณภาพและต้องขึ้นกับพระสังฆราชในการใช้อำนาจของตน แต่ก็ร่วมกับพระสังฆราชในเกียรติสมณะและโดยอำนาจของศีลบวชตามรูปแบบของพระคริสตเจ้าพระสมณะสูงสุดและนิรันดร เพื่อประกาศข่าวดีและอภิบาลดูแลบรรดาผู้มีความเชื่อและรับเจิมถวายเพื่อประกอบคารวกิจถวายแด่พระเจ้าในฐานะสมณะแท้จริงของพันธสัญญาใหม่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1565 บรรดาพระสงฆ์อาศัยอำนาจของศีลบวชมีส่วนร่วมพันธกิจทั้งหมดที่พระคริสตเจ้าทรงมอบแก่บรรดาอัครสาวก พระพรฝ่ายจิตที่เขาได้รับในการบวชเตรียมเขาไม่เพียงสำหรับพันธกิจที่มีขอบเขตจำกัด แต่สำหรับพันธกิจแห่งความรอดพ้นที่แผ่กว้างครอบจักรวาลจนถึงสุดปลายแผ่นดิน จนกระทั่งว่าเขามีจิตใจเตรียมพร้อมที่จะประกาศข่าวดีไปทั่วทุกแห่ง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1566 พระสงฆ์ปฏิบัติหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ของตนโดยเฉพาะในคารวกิจพิธีบูชาขอบพระคุณหรือที่เขาปฏิบัติงานในพระบุคคลของพระคริสตเจ้าและประกาศพระธรรมล้ำลึกของพระองค์ นำของถวายด้วยใจสมัครของบรรดาผู้มีความเชื่อเข้ามาถวายร่วมกับการถวายบูชาของพระคริสตเจ้าพระประมุข เป็นการถวายบูชาเพียงหนึ่งเดียวของพันธสัญญาใหม่ นั่นคือการถวายบูชาไร้มลทินของพระคริสตเจ้าที่ทรงถวายพระองค์เพียงครั้งเดียวแด่พระบิดาซึ่งทำให้เขาเป็นปัจจุบันและบังเกิดผลในพิธีบูชามิสซาจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมาอีก ศาสนบริการทั้งหมดของพระสงฆ์ได้พลังทั้งหมดของตนมาจากการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวของพระคริสตเจ้านี้เอง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1567 บรรดาพระสงฆ์ผู้ได้รับการจัดไว้ให้เป็นผู้ร่วมงานของคณะพระสังฆราชเป็นผู้ช่วยเหลือและเครื่องมือของท่าน ได้รับเรียกมาเพื่อรับใช้ประชากรของพระเจ้า ร่วมกันเป็นคณะสงฆ์หนึ่งเดียวพร้อมกับพระสังฆราชของตนล้วนได้รับมอบหมายหน้าที่ต่างๆเขาทำให้พระสังฆราชที่เขามีความสัมพันธ์ด้วยความไว้วางใจอย่างมากนั้นประหนึ่งว่าปรากฏอยู่ในชุมชนผู้มีความเชื่อในแต่ละสถานที่ รับความเอาใจใส่ของพระสังฆราชมาส่วนหนึ่งและปฏิบัติในหน้าที่ประจำวัน บรรดาพระสงฆ์ไม่อาจปฏิบัติศาสนบริการของตนได้นอกจากจะขึ้นอยู่กับพระสังฆราชและในความสัมพันธ์กับท่าน คำสัญญาจะเชื่อฟังที่เขาได้ทำไว้กับพระสังฆราชในพิธีบวชและพิธีสวมกอดแสดงสันติภาพตอนปลายพิธีบวชแสดงว่าพระสังฆราชถือว่าเขาเป็นผู้ร่วมงาน เป็นบุตร พี่น้องและมิตรสหายของตน เขาจึงต้องแสดงความรักและความเชื่อฟังต่อพระสังฆราชด้วยเช่นเดียวกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1568 พระสงฆ์ทุกคนซึ่งได้รับแต่งตั้งในฐานันดรสงฆ์โดยการบวช ล้วนมีความสัมพันธ์ฉันพี่น้องต่อกันอย่างแน่นแฟ้น อาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนร่วมกันเป็นคณะสงฆ์เดียวกัน ภายใต้การปกครองของพระสังฆราชของตนในสังฆมณฑลที่เขาสังกัดอยู่ เอกภาพของคณะสงฆ์แสดงให้เห็นในธรรมเนียมปฏิบัติด้านพิธีกรรม ที่ในพิธีบวชบรรดาพระสงฆ์ปกมือเหนือผู้บวชหลังจากที่พระสังฆราชปกมือแล้วด้วย
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า